สวัสดีค่ะ ครูแอ้ KASINA สอนวิชาความรักความสุขเนรมิตชีวิตกลับมาอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาพูดถึง ห้า ข้อผิดพลาดสำหรับการที่คุณจะดึงดูดคนที่ใช่หรือว่ากำลังค้นหาคนที่ใช่อยู่นั่นเองค่ะ ครูแอ้เป็นคนที่ชอบศึกษาในเรื่องของความสัมพันธ์ความรัก และก็แน่นอนความรู้ต่างๆเหล่านี้ครูได้นำมาแชร์ให้กับทุกๆคนเพื่อที่จะได้มีความรักและความสัมพันธ์ที่ดีขึ้น รวมถึงครูจะนำเอาหลักของการใช้กฎแรงดึงดูดเข้ามาผสมผสานด้วย ซึ่งจะทำให้คุณนั้นนะคะ สามารถมีความสัมพันธ์ได้โดยที่คุณเป็นตัวของตัวเองนั่นเองค่ะ วันนี้เรามาทบทวนกันว่า ห้า สิ่งที่ครูกำลังจะบอกสาวๆคนไหนทำสิ่งนี้ ห้า สิ่งเนี่ยมันจะทำให้คุณเนี่ยไม่เจอคนที่ใช่ที่ถูกต้อง หรือว่าพลาดคนที่ใช่ที่อาจจะเข้ามาแล้วในชีวิตของคุณก็ได้ค่ะ ข้อที่หนึ่งนะคะ คุณเริ่มต้นความสัมพันธ์ด้วยความร้อนแรงค่ะ โอ้โห ถ้าหากว่าใครนะคะ เริ่มต้นความสัมพันธ์ด้วยความร้อนแรงเนี่ย มันก็จะดูว่านะคะ เป็นสาวมั่น เป็นสาวแรงไปหรือเปล่า ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย มันไม่ได้ผิดนะคะ ที่คุณจะเป็นสาวมั่นสาวแรง แต่ในความสัมพันธ์เรารู้อยู่แล้วเนาะว่าสมองของผู้ชายจะมีพัฒนาการเกี่ยวกับเรื่องของความสัมพันธ์แบบช้าๆดังนั้นเมื่อคุณเริ่มต้นเหมือนกับเปลวไฟที่ลุกโชนขึ้นมา แต่ว่าผู้ชายยังไม่ไปถึงจุดที่มีความผูกพันอันลึกซึ้งกับคุณ ดังนั้นเนี่ยนะคะ มันก็เลยทำให้ไฟนั้นมอดดับลงไปก่อนนั่นเองค่ะ โดยเฉพาะสาวๆที่อาจจะเป็นสายฝอนะคะ ก็ต้องระมัดระวังเรื่องนี้ เพราะสมองของผู้ชายไม่ว่าจะเป็นชาติไหนก็ตามทั่วโลกเหมือนกันนะคะ ดังนั้นเนี่ยกว่าที่เขาจะเดินทางนะคะ ไปถึงความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งความผูกพันต่างๆเนี่ยมันต้องใช้เวลาค่ะ และถ้าหากคุณต้องการให้ความสัมพันธ์ในครั้งนี้มันลึกซึ้งและยาวนาน คุณก็จำเป็นที่จะต้องทำให้ความสัมพันธ์ครั้งนี้มันค่อยๆเป็นค่อยๆไปตามธรรมชาตินั่นเองนะคะ ก็คือค่อยๆเรียนรู้กันไป พูดมองหาอนาคตกัน หรือว่าค่อยๆเรียนรู้ไปเรื่อยๆ ค่อยๆศึกษา มันก็จะช่วยให้จากไฟที่ลุกพรึบทีเดียวนะคะ กลายเป็นธารน้ำที่ไหลไปได้เรื่อยๆนั่นเองค่ะเพราะฉะนั้นอย่าทำตัวเหมือนดาวหางที่พุ่งมายังโลกแล้วก็แวบหายไปในระยะเวลาอันรวดเร็วนะคะ ถ้าอยากให้ความสัมพันธ์ยาวนานก็จงทำตัวเป็นธารน้ำที่ไหลไปเรื่อยๆ ไม่มีวันหมดนั่นเองค่ะ สำหรับข้อผิดพลาดข้อที่สองนั่นคือ Fantasy Relationship นะคะ หรือว่า ความเพ้อฝัน ความดูเป็นเทพนิยายในความสัมพันธ์ครั้งนี้ซะเหลือเกิน ซึ่งอันที่จริงแล้วเราใช้กฎแรงดึงดูดเนี่ยเราก็ต้องใช้ความเพ้อฝันหรือว่าจินตนาการอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าในกรณีที่คุณเนี่ยมีคนคนหนึ่งเข้ามาแล้วในชีวิต ถ้าคุณไปเพ้อฝันถึงเขาที่เป็นหน้าของเขาเลย หรือว่าเป็นตัวของเขาเลยเนี่ยนะคะ บางทีบางครั้งเนี่ยมันไม่ matching กับ vibration ข้างในของคุณ ดังนั้นถ้าคุณเพ้อฝันในโลกแฟนตาซี อารมณ์ว่าเขาเข้ามานี่เป็นเทพบุตรสุดหล่อ perfect man สำหรับคุณ แล้วคุณก็เพ้อฝันไปต้องมีลูกด้วยกันต่างๆนานาเยอะแยะมากมายก่อนตั้งแต่ที่แรกเลยนะคะ โดยที่เขายังไม่ชัดเจนเนี่ย มันก็จะทำให้ความสัมพันธ์นั้นไม่ได้เป็นคนที่ใช่ แต่เป็นคนที่ทำให้ช้ำมากกว่าค่ะ ความผิดพลาดข้อที่สามก็คือ ฉันคือเศษใจ ก็หมายถึงการที่คุณออกเดทกับผู้ชายคนหนึ่งคบหากับผู้ชายคนหนึ่งแล้ว โอ้โห เขาดูเป็น perfect มากเลยนะคะ เขาหล่อ เขามั่งคั่ง เขาประสบความสำเร็จ เขาดูมีความเป็นสุภาพบุรุษ เขาอ่อนโยนทุกสิ่งอย่าง คือคุณเนี่ยรู้สึกว่าหูเขา perfect ทุกอย่างนะคะ จนคุณบอกว่าการเดทในครั้งนี้ผู้ชายคนนี้ต้องใช่แน่ๆเลยเนี่ย มันอาจจะทำให้การเดทครั้งนี้เป็นการเดทที่เป็น bad date ที่ทำให้คุณจดจำไปตลอดเลยก็ได้ เพราะอะไรคะต่อมานะคะ หลังจากนั้นเนี่ยผู้ชาย perfect คนนั้นกลับกลายเป็นบอกว่าคุณเนี่ยไม่มีความสำคัญเลย เช่น เขาอาจจะรู้สึกว่าคุณเนี่ยไปเบียดเบียนนะคะ ในเรื่องของเวลาของเขา เขาจะต้อง busy ตลอดเวลา หรือว่าเขาเนี่ยสามารถไป hang out กับใครต่อใครก็ได้ แล้วก็ให้ความสำคัญของคุณเป็นทีหลังๆอะว่างั้นเถอะ ดังนั้นนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณเจอผู้ชายแบบนี้ก็ต้องบอกเลยนะคะว่าขอ bye แล้วกันเนาะ เพราะว่าถ้าคนที่ใช่สำหรับคุณเขาต้องให้ความสำคัญของคุณเป็นอันดับแรกนั่นเองค่ะ ข้อที่สี่ก็คือคุณไปอยู่ในโซนปลอดภัยของเขาค่ะ งงไหมคะ หมายถึงอะไรก็คือเขาปิดปิดบังบังในตัวคุณนั่นเองนะคะ ไม่สามารถไปเปิดเผยต่อที่สาธารณะได้ หรือว่าไม่สามารถที่จะบอกใครต่อใครได้ว่าเราเป็นอะไรกัน บางคนอาจจะอยู่ใน safe zone มากๆเลย เหมือน safe house ด้วยซ้ำไปนะ เพราะว่าหนุ่มคนนี้เป็นคนที่ perfect ก็จริง แต่ว่าเขาแอบแฝงมีใครต่อใครมากมายนะคะ ดังนั้นเนี่ยคุณก็ต้องรู้ว่าคุณออกมาจากวงจรความปลอดภัยนั้นซะ เพราะอะไร ถ้าเขาชอบในตัวคุณ ถ้าเขาเป็นคนที่ใช่จริงๆแล้ว แล้วก็เขาจะต้องเปิดเผยในตัวคุณนั่นเองค่ะ ส่วนข้อสุดท้ายนะคะ ฉันขอ bye เพราะเธอไม่ perfect ค่ะ ถ้าคุณติดความ perfect มากเกินไปแล้วคุณมองแค่แวบแรกว่าเขาเนี่ยไม่ perfect พอ หรือว่ามองว่าแวบแรกว่าเขาเนี่ยไม่ดีพอสำหรับฉันเนี่ย คุณอาจจะพลาดคนที่ใช่ก็ได้ เพราะอะไร บางทีบางครั้งเขาอาจจะมีมุมที่ซ่อนอยู่ข้างในตัวของเขาเองก็ได้ เขาอาจจะยังไม่เปิดเผยมุมที่ดีออกมานะ หรือว่าไม่เปิดเผยนะคะในสิ่งที่คุณอาจจะต้องการในตัวเขาออกมาก็ได้ ดังนั้นนะคะ ค่อยๆศึกษาดูไป อย่ารีบ อย่าเร่ง อย่าร้อน หรือว่าอย่าเพิ่งตัดสินคนจากการที่คุณมองในแวบแรกว่าไม่ถูกใจ หรือว่าไม่รู้สึก spark อะไรเลย คุณอาจจะเจอคนที่ใช่ก็ได้ถ้าเขาสนใจคุณมากๆ คุณก็ลองเปิดใจแล้วก็ลองคบดู แต่ก็ต้องย้อนกลับไปข้อหนึ่งใหม่นะ ว่าอย่าไปร้อนแรงมาก หรือว่าเร่งรีบ คุณต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะ เพื่อ save ตัวเองด้วยค่ะ เพราะฉะนั้น ห้า ข้อนี้คุณเอาไปใช้ได้เลยนะคะ แล้วครูแอ้ก็ขออวยพรให้คุณเจอคนที่ใช่ในเร็ววันนี้ค่ะ ด้วยรักและปรารถนาดีครูแอ้ KASINA สอนวิชาความรักความสุขเนรมิตชีวิตค่ะ แล้วอย่าลืมกด subscribe สั่นกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกริ๊งทุกช่องทางที่ครูมีด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมถ้าเกิดว่าอยากจะเรียนรู้นะคะเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ครูแอ้ก็ยังมีคอร์สต่างๆมากมายให้คุณได้เรียนด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เข้ามาพูดคุยกันได้ใน inbox แล้วก็ Line แอดค่ะ